สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮา อ้อไปนามื้อนี้ไปปลูกผักเนาะ ฝนตกมื้อนี้ ฝนตกแห้งหลาย อุ้ย เนาะน้ำไหลละไหลล่างอยู่นี่ฮะ มื้อนี้เฮาสิอ้อนาอ้อไปปลูกผักอันน่ะ นี่ ผักกินกับตำบักหุ่งอะนะ เนาะ ตอนนี้ฝนเสาแล้วทุกคน หากับปูอันนั้นแล้วเราไม่ได้ให้เบิ่งซ้ำ โอ้ ฝนตกแห้งหลายเนาะออกมานามื้อนี้ก็ได้ ก็เห็นต้นไม้เห็นนั่นน่ะ กกเข้าก็เขียวงามแล้วได้ เนาะ ก็สิได้เกี่ยวน้ำเพิ่นอยู่ปีนี้อ่ะ เบิ่งต้นไม้ต้นตอก็ได้ ก็ นี่แหละเยอะมาเฮาเบิ่งบัดนี้เฮาเบิ่งบ่อนอันทิดบ่างปูอันน่ะผักผักโหระพาบ่ผักบัวละพา เนาะหลังจากนั้นเราก็สิไปจอบเบิ่งน้องอ่ะนะน้องปะเฒ่าอยู่ทางลุ่มพุ่นแหละ น้ำมันหลายเด้น้ำดังอาดาดอยู่นะ ทิดบ่างปูแบบนี้เนาะไอ้สิเฮาเบิ่งเลย นี่ นี่แบบนี้เลยเด้อ ปูเป็นแถวไปเลยนะ เขาว่าสำเซอร์สำเซอร์แล้วมันสีอ้อนะทิดบ่างก็สิมานอนอยู่อะนะตูบน้อยนี่แหละบัดนี้เนาะ เพราะว่าอันสิมานอนปูต้นไม้ต้นนี้แหละ ก็เบิ่งไปนำกันเนาะ นี่เขาก็ปลูกไปแล้วนี่ เป็นแถวไปเลย ต้นไม้ก็ โง่มันมีเห้ามาส่งนี้เนาะ ส่วนนี้เขาก็ไปเลี้ยง เขาไม่ได้ปล่อยคือยามแล้งเนาะนี่ก็ยังไม่มีฮอตเทงให้เทงนาพลซ้ำโอ้ย เพื่อสิหาเงินได้ก็พอแหงพ้นกระตกเพิ่นก็ไม่ได้เฮ็ดเว้ก็เลยว่า กลับมาบ้านเฮาปลูกต้นไม้ต้นต่อไป นี่แหละอย่าได้เทงนานี่แหละทิดบ่างก็ได้ ยัง ไม่ทันได้อันไม้ได้เพิ่นเลยอยู่ ไม้ก็ยังไม่ทันได้ ค่อยเฮ็ดค่อยไปเนาะพี่น้อง นี่ โอสิงไข่ก็ออกแล้วนี่ มีเพิ่นแล้วแน่อันนี้กกมะนาวได้นี่กกมะนาวก็อาศัยผ้าอันนี้มาค้างไว้จังอยู่ กะซั่นก็ เจ้าถิ่นเพิ่น อันมีมาค้างไว้แบบนี้ก็เจ้าถิ่นเพิ่นเฮ็ดหมดแล้วนี่ฮะ นี่กกมะนาวกำลังเขียวงาม มะนาวนี่ก็ซื้อเอาเบห้าพันแต่โดนๆพุ่นละ น้ำก็หลายอยู่นี่ฮะ ฝนเสาแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศตอนต่อไป โอ้น้ำไหลเลยทุกคน เบิ่งก่อนจะว่ามีป่าบ่ น้ำมันออกมาแต่อันนี้นี่ มาแต่อันเฮือหนาตัวนี้ เฮ็ดเป็นห้องออกมาเฮือมัน ออกมาแต่นี้ เฮ้ยป้าป้าป้าโอ้ไปเลย โอ้ ไปแล้วไปแล้ว โอ้คือซีเมนต์ปลาข้อ วูดวูดไปโลด ไปแล้ว อันนี้ขึ้นมาเซอร์เฮอนาตัวพุ่น ไม่ได้ซ้ำเนาะ เพราะว่า ไปไม่ทันเนาะเอาไปแบบน้ำตีงแห้งเนาะมันก็ไหลไปเลยตี ป่าฮะมันตื้นนี่ เห็นเนาะ ผู้ลงไปเบิ่งอยู่น้องตัวลุ่มผู้ งูว่าสิพอมันมอแล้วเฮาก็สิย่างมาเลยนะ ย่างมาเลย มากินข้าวนำกันบาด เห็นไหม มาเพชร เช้านี้โต๊ะเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อแรง เห็นไหมส้ม
จะต้มมาก่อน
เอาหล่นเชื่อมกัน
เออตัวอันตำเมื่อเช้านี้จะตำก่อน
อืม